แม่ไหย่น้อยก็สิแนะนำเห็ดผึ้งสวีเดนเนาะค่ะ พอดีน้องเขาเอามาให้นะคะลำพังแม่ไหย่น้อยน่ะคงสิบ่มีปัญญาไปเก็บหรอกค่ะบ่ฮู้บ่ฮู้ฮอดป่าเนาะค่ะ และบ่ฮู้ว่าเห็ดตัวใดกินได้เห็ดตัวใดกินบ่ได้นะคะ อันนี้น้องเขาเอามาให้เห็นบ่คะ กำลังงามเลยเห็นบ่คะเห็ดผึ้งหวานเห็นบ่คะ แม่น้อยก็สิตัด แล้วก็สิลวกแล้วก็สิใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะยามอยากก็สิได้มีกินแกงนะคะ ว่าสิแกงมื้ออื่นนำแต่ว่าสิต้มไว้มื้ออื่นจั่งสิแกงเพราะว่าบ่ทันได้มีผักนะคะมื้ออื่นจั่งสิไปซื้อผักร้านไทยมาแกงเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ ผึ้งสวีเดนงามบ่พี่น้อง เห็ดผึ้งหวานพร้อมนะคะ แม่น้อยบ่มี บ่มีปัญญาไปเก็บดอกบ่ฮู้ป่าค่ะ น้องเขาเอามาให้เมื่อกี้แม่น้อยก็เลยว่าสิเอามาลวก เอามาคั่วแล้วก็สิให้มันเย็นใส่ถุงไว้ถ้ากิน นี่นะก็สิผ่ามันนะคะ ผ่าออก แม่บ่มักตอนน้อยแม่น้อยมักกินตอนใหญ่ๆโลดเนาะค่ะ เห็นบ่คะเห็ดผึ้งหวาน เบิ่งดอกนี่ค่ะ เห็นบ่คะดอกนี่มาหือมาบ่ อย่างใหญ่เลยค่ะ ดอกใหญ่แม่น้อยก็สิตัด จั่งซี้นะคะแล้วก็สิ ขั่วมันนะคะ จริงๆแล้วแม่น้อยบ่มักดอกใหญ่เด้ ดอกน้อยแซ่บกว่านะคะนี่ค่ะดอกใหญ่เห็นบ่คะ เห็ดผึ้ง เขาเก็บมามื้อนี้เก็บมาใหม่ๆก็เอามาส่งให้แม่น้อยใหม่ๆเลยเห็นบ่เขาตัดขาตัดแข้งมาให้พร้อมน้องนุ่งก็สบายอยู่ดอกเขาใจดียังวะ คันบ่ได้เขาก็สิบ่ได้กินนำเขาหรอกค่ะเห็นบ่ เพราะว่าให้ไปเก็บเองบ่มีปัญญาดอกค่ะบ่ฮู้ว่าจักเห็ดใดเป็นเห็ดใดล่ะ แถมบ่ฮู้จักป่าค่ะดอกน้อยแม่น้อยก็สิบ่ตัดนะคะแม่น้อยก็สิใส่หม้อลงไปเลยดอกน้อย นี่ตัดแต่ดอกใหญ่จังซี่เนาะค่ะ บ่มักแกงอันตอนคอลอคะแล มักแกงตอนใหญ่ๆ แม่น้อยมักกินตอนใหญ่ๆจั่งสะใจ แต่ว่าเห็ดผึ้งสวีเดนนี่รสชาติแม่น้อยสิบอกเด้อ ส่ำกันกับกินเนื้อไก่นะคะยำนี่ดังกึดกึดกึดเลยล่ะ แฮ่งได้ใหม่ๆจั่งซี้มาแกงแฮ่งสุดยอดล่ะนี่ แม่น้อยคั่วแล้วก็สิแบ่งไว้แบ่งไว้อันส่วนหนึ่งก็สิ เอา แบ่งใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้ยามอยากกินหน้าหนาวหน้าใดก็ได้กินเนาะค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็สิเอาใส่กระป๋องไว้ในตู้เย็นข้างเทิงบ่บ่ใส่ฟรีซเพราะว่ามื้ออื่นสิรอได้ผักไทยมาแล้วสิแกงกินนะ สิเก็บไว้สดสดก็บ่ได้เสียดายย้านมันเฒ่า ก็สิแกงไปเลย ก็ก็สิลวกไปเลยนะคะลวกไว้ นี่นะก็สิตัดจนมันเสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีขั่วนะคะ พี่น้องเห็นบ่ตัดขาตัดแข้งมาแล้วเรียบร้อยบัดนี้แม่น้อยก็สิเอาไปล้างน้ำแล้วก็คั่วเลยนะคะเพราะว่าเขาทำความสะอาดตัดหากตัดขี้ดินอิหยังมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะแทบจะบ่ต้องเฮ็ดหยังมันเลยแค่เปิดน้ำซาวๆก็เฮ็ดได้แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวแม่น้อยสิเอาไปล้างน้ำแล้วเราสิเอาไปคั่วกันนะคะ ผ่าเห็ดแล้วเรียบร้อยเอาไปล้างแล้วก็ แม่น้อยบ่ได้ล้างหยังมากมายเนาะค่ะเพราะว่าเห็ดเขาทำความสะอาดมาให้แล้วนะคะบ่มีขยะอิหยังมากมายขี้ดินหยังก็บ่มีฮากเหิกก็บ่มีเนาะค่ะ แม่น้อยก็เอาไปซาวๆน้ำแล้วก็เทน้ำออกให้หมดบัดนี้ก็เอามาค้างไฟน้ำในเห็ดที่เฮาล้างนั่นนะน้ำเฮาล้างเห็ดมันก็จะออกมานะคะเห็นบ่คะมันกำลังเริ่มเดือดนะคะ บัดนี้เทคนิคในการล้างเห็ดเอ่อเทคนิคในการลวกเห็ดผึ้งหรือลวกเห็ดผึ้งเข้าไว้ ที่สิเก็บไว้ให้กินได้นานๆนะคะ แม่น้อยจะตำข้าวเบื่อใส่นะคะ ตอนที่เฮาลวกนะคะใส่ข้าวเบื่อลงไปค่ะ แล้วก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ สาเหตุที่แม่น้อยใส่จั่งซี้เพราะว่าอย่างหนึ่ง เวลาเฮา เวลาเฮาเอาไปแกงเห็ดเฮาจั่งสิบ่จืดนะคะเพราะว่าเกลือมันสิไปเก็บเกลือเนี่ยมันจะดูดเข้าไปแล้วมันจะเก็บคุณภาพ คุณภาพของอาหารไว้นะคะแล้วก็สำหรับข้าวเบื่อที่เฮาใส่นี่ค่ะ หนึ่งเฮาสิสามารถรู้ได้เลยว่าเห็ดที่เก็บมามันถูกต้องหมดทุกเห็ดบ่เฮากินได้บ่เนาะค่ะเป็นการสังเกตเห็ด อ่าโบราณความอิหยังล่ะผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสอนไว้เนาะค่ะ เห็ดกินได้หรือเห็ดกินบ่ได้ให้ใส่ข้าวเบื่อลงไปเฮาก็สิรู้ เฮาก็จะคนไปแม่น้อยสิบ่ค่อยคนปานใดนะคะแล้วก็สิลวกให้มันยุบกว่านี้ ให้มันสุกนะคะลวกให้มันสุกแล้วก็ สิเอาไปล้างอีกเทื่อนึงนะคะใส่ตะแกรงล้างเปิดน้ำเย็นล้างมันเพื่อสิน็อกให้มันกรอบเนาะค่ะ ต้มเดือดๆไปแล้วก็เทใส่ตะแกรงแล้วก็เปิดน้ำเย็นๆใส่นะคะ เพื่อสิน็อกน็อกเห็ดให้มันคงสภาพความกรอบ ความแซ่บนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้มันเดือดกว่านี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งการที่เราใส่ข้าวเบื่อลงไปนี่เห็นบ่คะ น้ำเหนียวของเห็ด เห็ดเห็ดผึ้งสวีเดนเนี่ยเห็นบ่คะ มันก็สิออกมาน้ำเหนียวน้ำเมือกนะคะ เวลาเราแกงมันก็สิน้ำเวลาเราเอาไปแกงน้ำมันก็สิน่ากินกว่านะคะ ข้าวเบื่อนี่ซอยได้หลายอย่างนะคะ เอ่อเห็ดผึ้ง หวานคนไทยเอิ้นเนาะค่ะ คนสวีเดนเอิ้นว่า Karljohan นะคะ Karljohan ชื่อมันน่ะชื่อเห็ด Karljohan นะคะแต่คนไทยเอิ้นเห็ดผึ้งนะคะ เป็นเห็ดผึ้งผึ้งหวานนะคะ รสชาติมีความกรอบกรุบเหมือนกันกับกินเนื้อไก่ที่มันติดกระดูกอ่อนกรุบกรุบจังซี่แหม แม่น้อยมักมากที่สุดเลยคือเห็ดตัวนี้นะคะอันดับหนึ่งเลย ที่แม่น้อยมัก เนี่ยค่ะเดี๋ยวแม่น้อยก็จะต้มให้มันเดือดเดือดนะคะ เดี๋ยวเรารอมันเดือดเดือดก่อนนะจ๊ะ หลังจากเราใส่ข้าวเบื่อลงไปแล้วนะคะก็สรุปว่าเห็ดนี่เป็นเห็ด Karljohan หรือว่าเห็ดผึ้งทั้งหมดนะคะ บ่มีพิษมีภัยสังเกตเขานะคะเขาบ่แหลบ่ดำนะคะเห็นบ่คะ เฮากินได้ค่ะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในการเช็คเห็ดเข้าไปพร้อมนะคะ อีกหนึ่งเทคนิคนะคะ นี่เห็นบ่คะเขาเห็นเขาบ่เขาบ่แหลบ่ดำค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดนะคะ จากนั้นแม่ไหย่น้อยก็จะเอาไปเทใส่ในอ่างนะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะ ง่าย มาก่อนทางนี้เนาะค่ะแม่ไหย่น้อยได้ แม่ไหย่น้อยได้ล้างอ่างไว้แล้วนะคะ เตรียมอ่างไว้แบบสะอาดสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปเอาเห็ดมาเทใส่นะคะ เทลงไปเลยค่ะเพราะว่าอ่างได้ล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วรับรองว่าบ่มีปัญหา จากนั้นก็เปิดน้ำเย็นเลยค่ะ เปิดน้ำเย็นใส่หม้อก่อนคือกันไม่ใช่หน่อยยัน ล้างยากเนาะค่ะเอาหม้อไปข้างน้ำกันสักแป๊บนึง เห็นไหมคะ นี่คือเห็ด Karljohan จริงจังแต่จริงๆนะคะเพราะว่าเราสังเกตจากเขาแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่เปิดน้ำเย็นนะคะเย็นสุดเลยค่ะ เย็นเจี๊ยบนะคะ เพื่อจะจะล้างเอาน้ำเมือกมันออกนะคะแล้วก็นอก เป็นการนอกเห็ดนะคะให้มันกรอบ เนี่ยค่ะ ซ้ำนี่ไม่น้อยก็ได้กินหลายคาบหลายรอบอยู่ได้พี่น้องบ่แม่นว่าธรรมดาได้นี่กินผู้เดียวเนาะ นี่ก็ได้กินโว้ยฮอดปีหน้าพุ่นแล้วนี่ซ้ำนี่ก็ได้ สิว่าเด้อ กินได้ฮอดปีหน้าพุ่นแล้ว ว่าแม่น้อยแบ่งไว้ใส่ถุงน้อยถุงน้อยถุงน้อยแบ่งไว้คิดอยากก็เอามาแกงดำคาบดำคาบเนาะค่ะ เนี่ยคันเราเฮ็ดจั่งซี้เมือกมันก็สิบ่มี การเราใส่ข้าวลงไปนำนี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะเช็คเห็ด อันดับแรกสองซอยในการให้ มันกัดน้ำเมือกมันซอยในการกัดน้ำเมือกของเห็ดเนี่ยออก การใส่เกลือลงไปเฮ็ดให้ รสชาติของเห็ดบ่สูญหายนะคะเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เปิดเป็นน้ำเย็นแล้วนะคะก็สามารถจับได้แล้วนะคะ จะเอามือส่งมันอีกรอบนึงนะคะ นี่เห็นไหมคะ แทบจะบ่มีอหย่างให้แม่น้อยทำความสะอาดเลยเพราะน้องเขาดีมากๆเลยนะเขาทำความสะอาดตัดขาตัดแข้งมาให้เหลือแต่แม่น้อยมาตัดขนาดว่าสิเอาซ้ำใดซ้ำใดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะหนึ่งมิตรภาพเนาะค่ะ เฮาดีนำเขาเขาก็ดีนำเฮาล่ะพี่น้องคันเฮาอยากได้ใจเขาเฮาก็ควรให้ใจเขาก่อนเนาะค่ะ เฮาอยากได้ความรักเขาเฮาก็ต้องให้ความรักเขาก่อนนะคะจั่งสิได้ความรักนั้นคืนมา เสร็จแล้วค่ะแม่น้อยก็จะปล่อยให้มัน ให้น้ำเนี่ย น้ำออกจากเห็ดให้หมดก่อนนะคะ ปล่อยมันทิ้งไว้นี่จักแป๊บนึงนะคะให้มันเห็ด สะบัดน้ำก่อนเนาะค่ะสะบัดน้ำหรือว่าสะเด็ดน้ำนั่นแหละค่ะ จากนั้นเฮาก็จั่งสิ มาแพ็คถุงนะคะรอจักครู่นะคะหลังจากที่น้ำสะเด็ดแล้วเรียบร้อยแม่น้อยก็ แพ็คใส่ถุงใส่ถุงนะคะก็สิได้ทั้งหมดนั่นก็สิได้แกงหกเทื่อเนาะค่ะ ถุงละเทื่อถุงละเทื่อเนาะค่ะใส่ถุงก็ห้าถุง ก็ใส่กล่องนี้ไว้มื้ออื่นก็สิสั่งผักร้านไทยใส่ผักคะสักหาผักคะหาผักอย่างอื่นมาใส่เนาะค่ะก็สิแกงสดกินเล่นมื้ออื่นให้สมกับอยากเนาะค่ะกับเห็ด Karljohan ออกใหม่ของปีนี้นะคะ เห็นบ่คะหนึ่งเทคนิคนะคะในการบอกเล่าของแม่ยายน้อยเนาะค่ะพี่น้องก็ไปทดลองใส่เบิ่งนะคะเทคนิคนะคะนี่คือเห็ดผึ้งหวานสวีเดนหรือว่าเห็ด Karljohan นะคะด้วยรักจากใจนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บ